ปูผัดผงกะหรี่จ้า ผัดกระเทียมซะก่อนเด้อ ลืมถ่าย แล้วก็เอาปูลงไปผัดให้มันสุกก่อนเด้อจ้า ปูนี้ปูดำ มันๆ เบิ่งแน่น่ะ ผัดให้สุกเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำซอสจ้า น้ำซอสผงกะหรี่ ซื้อแบบสำเร็จรูปมา แต่ก็เอามาใส่ไข่ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว รสดี แล้วก็น้ำตาลจักหน่อยจ้ะ แล้วก็เทซอสลงไปเลยจ้า คนบาดนี้ เห็นบ่ ไข่ก็จะขึ้นฟูเลยจ้ะ แล้วก็ใส่เส้นจ้า ใส่เส้นตามชอบเด้อ แล้วก็คน คน คน แล้วก็จะมีพริก ต้นหอม หอมใหญ่ ใส่ลงไปเลย มีขึ้นฉ่ายด้วยนะจ๊ะ ก็ใส่ลงไป ขวดมาใส่มันเบิด แล้วก็คน คน คน คนให้เข้ากันจ้า พอผักไอ้ยุบก็เอาแล้ว พอผักลวกๆ หั้นนะ อันนี้เฮากะท่ามันสุกจักหน่อย ผักมันลวกสุกๆ ก่อน พอผักลวกๆ แล้วก็คน คน คน จ้า ใกล้สิได้แล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ นะจ๊ะเนาะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า